วันนี้ผมมาแบ่งปันกับพี่น้อง เรื่องการอธิษฐาน อยากชวนพี่น้องเปิดใน พระธรรมยากอบบทที่ ห้าข้อที่สิบหกนะครับ พระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหก พี่น้องคงคุ้นเคยกับ ศัพท์คำนี้นะครับ พี่น้องอาจจะท่องไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าหลายคนก็คงคุ้นเคยกับ คำที่บอกว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล คุ้นเคยไหมครับ เราได้ยินนักเทศน์พูดกันบ่อยๆว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลในค่ำคืนนี้ผม อยากจะมาแบ่งปันกับพี่น้องในหัวข้อเรื่องอุปสรรคของคำอธิษฐานนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมทำให้เกิดผลแต่หลายครั้งเราอธิษฐานแล้วมันไม่เกิดผล แปลว่าเราไม่ชอบธรรมหรือเปล่านะครับปกติเราก็คิดว่า หรือว่าเราไม่ชอบธรรมเพราะว่าพระคัมภีร์สัญญาว่าคำคนชอบธรรมนั้นอธิษฐานแล้วมันเกิดผล แต่ว่าหลายๆครั้งพี่น้องสังเกตเราอธิษฐาน มาศุกร์อธิษฐานก็มาทุกศุกร์นะพี่สมสมรมาทุกศุกร์ ผมก็มาทุกศุกร์ บางทีเราก็อธิษฐานเยอะพี่น้องหลายคนเป็นพยานนะว่าตื่นเนี่ยตื่นตีห้าอธิษฐานทุกเช้าเลยแล้วก็ใช้เวลากับพระเจ้านาน แต่พอเจาะเข้าไปจริงๆก็พระเจ้ายังไม่ตอบ <laughs> หลายๆหัวข้อที่เราอธิษฐานพี่น้องเคยมีหัวข้อในสมุดพี่น้องเองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเรื่องอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าตอบแล้วสองเหลืออีกแปด ยังไม่ตอบเลยอธิษฐานมาเป็นแรมปี เราก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะ ทำไมพระเจ้าไม่ตอบ บางครั้งพระเจ้าก็ตอบโดยเฉพาะเวลาเมื่อพี่น้องเป็นคริสเตียนใหม่ๆนะครับ พระเจ้าก็มีโปรโมชั่น ขออะไรพระเจ้าก็ตอบหมดเลย <laughs> แต่ว่าพอนานเข้าเอ๊ะเราก็เริ่มเริ่มเกิดความสงสัยว่าทำไมหลายๆครั้งเราไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้านะครับวันนี้ผมเลยอยากจะเสนอหัวข้อในการ อธิษฐาน แล้วก็เป็นการแบ่งปันกับพี่น้องในค่ำคืนนี้เรื่องของอุปสรรคของคำอธิษฐานนะครับให้เราอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันเนาะยากอบบทที่ห้าข้อสิบหกนะครับ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเพื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลขอเราอธิษฐานด้วยกันในค่ำคืนนี้ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาสู่เราในค่ำคืนนี้พระองค์เจ้าข้าขอ ให้ถ้อยคำที่มาจากพระวจนะของพระองค์ในค่ำคืนนี้เปลี่ยนแปลง ท่าทีในการอธิษฐานของเราใหม่และให้คำอธิษฐานของเราเกิดผลในการที่เราจะวิงวอนต่อพระองค์เพื่อ สิ่งต่างๆที่เราตั้งเป้าหมายไว้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงตรัสกับเราเป็นการส่วนตัวทุกๆคนเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผมไป ในหัวข้อแรกเลยนะครับ ให้เหตุผลว่าทำไมนะครับคำอธิษฐานของเราจึงไม่เกิดผลในบางครั้ง ผมอยากจะเสนออุปสรรคบางอย่างที่เป็นเหตุให้คำอธิษฐานของเราไม่เกิดผลนะครับ ประการแรกก็คือบาปที่ยังไม่กลับใจ พี่น้องครับผมจะอ่านในหนังสือสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบเก้านะครับ พระคัมภีร์ว่าอย่างนี้ พระเจ้าทรงอยู่ห่างไกลจากคนชั่วร้ายแต่พระองค์ทรงได้ยินคำอธิษฐานของคนชอบธรรม พระเจ้าไม่ได้ยินเสียงของคนชั่วร้ายโอ้พระคัมภีร์ตอนนี้แรงนะครับแต่พระเจ้าฟังคำอธิษฐานของคนที่ชอบธรรม แปลว่า เวลาที่พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของเรา เราต้องกลับมาดูตัวเองว่าเอ๊ะเรามีบาปที่ยังไม่ได้กลับใจหรือเปล่า เพราะว่าคำอธิษฐานของพี่น้องจะเปล่าประโยชน์มากเลยนะถ้าพี่น้องมีบาปที่ยังไม่กลับใจแล้วพี่น้องก็มาเนี่ยมาศุกร์อธิษฐานแล้วก็มาโบสถ์วันอาทิตย์ พี่น้องอธิษฐานเป็นชั่วโมงเลยคุกเข่าคุกเข่าจนเข่าเปื่อยเข่าบวมหมดจนเข่าด้านหมด พระเจ้าก็ไม่ฟังพี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่กลับใจ ฉะนั้นหลายๆครั้งที่เราเข้ามาในในโบสถ์หรือว่าพี่น้องเข้าเฝ้าพระเจ้าในเวลาเช้าเนาะคำอธิษฐานแรกของพี่น้องมักจะเป็นคำอธิษฐานของเรื่องของการกลับใจใช่ไหมครับเราสำรวจตัวเองข้าแต่พระเจ้ามีสิ่งใดที่ที่ บกพร่องในตัวลูกหรือว่าสิ่งที่ลูกผิดพลาดพลั้งไป เวลานี้เราลูกขอกลับใจ ก่อนพี่น้องจะอธิษฐานอื่นใดเลย พี่น้องต้องสำรวจตัวเองว่าเราเก็บสิ่งใดเป็นความบาปไว้ในใจหรือไม่ ถ้าหากมาดแม้นว่ามีสิ่งนั้นอยู่ขอให้พี่น้องสารภาพบาปกับพระเจ้าก่อนอาเมนไหมครับ คำอธิษฐานแรกของคนบาปควรเป็นคำอธิษฐานของการขอพระเจ้ายกโทษและกลับใจไม่ใช่ขอนู่นขอนี่พวกเจ้าค่ะขอพระเจ้าตอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ด้วยทั้งทั้งที่ตัวเองยังไม่กลับใจ คำอธิษฐานของเรา ครั้งแรกของเราทุกๆคนควรเป็นเรื่องของขอพระเจ้ายกโทษเรานะครับ ประการต่อมาผมอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ฟังพระบัญญัติพระเจ้าก็ไม่ฟังเราด้วย อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับพระคัมภีร์พูดในสุภาษิตบทที่ยี่สิบแปดข้อที่เก้า พระวจนะคำพระเจ้าบอกว่าถ้าผู้ใดไม่ฟังพระบัญญัติแม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียดชัง โอ้ พระคัมภีร์บอกว่าคำอธิษฐานของคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยเป็นที่น่าเกลียดชัง พี่น้องอธิษฐานเพราะมากเลยนะโอ้พระองค์เจ้าค่ะแล้วก็พี่น้องใช้ศัพท์ ราชาศัพท์ศัพท์แสง ไพเราะเสนาะเพราะพริ้งขึ้นมาอธิษฐานบนเวทีด้วยนะครับแล้วก็อธิษฐานนำพี่น้องอธิษฐานนะครับ พี่น้องในที่ประชุมก็นึกในใจโอ้อาจารย์ อธิษฐานเพราะจังนะ <laughs> อธิษฐานโอ้อธิษฐานเพราะไพคำก็คล้องจองไปหมด แต่พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าคนที่อธิษฐานไม่เชื่อฟังพระบัญญัติพระเจ้า คำอธิษฐานของเขาเป็นที่น่ารังเกียจต่อพระพักตร์พระเจ้า ท่าทีของเราต่อพระบัญญัติของพระเจ้าต้องถูกต้องด้วยอาเมนไหมครับ พี่น้องเนี่ยเวลาอธิษฐานอยู่ที่โบสถ์นะมันไม่เหมือนกันกับชีวิตที่บ้านชีวิตที่บ้านของเราควรเป็นชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าชีวิตที่เชื่อฟังพระบัญญัติเมื่อนั้นคำอธิษฐานของพี่น้องจะถึงถึงจะถึงพระเจ้าอาเมนไหมครับถึงจะถึงพระเจ้าฉะนั้นอุปสรรคแรกของเราที่ต้องจัดการเลยก็คือความบาปในใจเราต้อง แน่ใจเวลาที่เราเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้องต้องแน่ใจว่า พี่น้องไม่มี ความผิดบาปที่พระเจ้ายังไม่ยกโทษหรือที่ยังไม่สารภาพกับพระองค์นะครับประการต่อมานะครับเรื่อง ของการขอผิด อุปสรรคประการที่สองก็คือ ที่เราขอแล้ว พระเจ้าไม่ตอบหรือขอแล้วไม่ได้ก็คือเราขอผิดนะครับ ขอสไลด์ต่อไปด้วยนะครับ เราขอไม่ได้เพราะว่าเราขอผิดนี่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่คริสเตียนหลายคนก็ผิดพลาดไปนะครับในยากอบบทที่สี่ข้อที่สามบอกว่า ท่านขอและไม่ได้รับเพราะท่านขอผิด หวังเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาของท่านเอง หวังเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาของท่านเอง บางครั้งเราก็ขอพระเจ้าและขอผิดเราขอเพื่อตัวเองนะครับ แล้วก็ ฟิลิปยังซีเขาพูดถึงเรื่องการอธิษฐาน เขาตั้งชื่อหนังสือว่าการอธิษฐานสร้างความแตกต่างจริงหรือนะครับเขาตั้งคำถามได้ดีมากนะครับเขากำลังถามเราว่าอธิษฐานไปเนี่ย มันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนสถานการณ์ได้จริงหรือครับฟิลิปยังซีก็อธิบายซะยาวเขาบอกว่าการอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรได้หมดแหละ แต่ว่าเว้นแต่ว่าเราขอถูกนะ ถ้าเราขอผิดเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาหรือขอสิ่งที่ขัดแย้งกับพระลักษณะพระเจ้า เราจะขอไม่ได้ เช่น พี่น้องขอให้พี่น้องสอบได้เกรด เอ อย่างเงี้ยแต่ไม่อ่านหนังสือ มันขัดแย้งกับพระลักษณะของพระเจ้า ใช่ไหมครับขอผิดเพื่อตอบสนองตัณหาของตนเอง เราการขอพระเจ้าไม่ใช่แปลว่าพี่น้องไปบังคับพระเจ้า การขอให้พี่น้องตัวเองสอบได้เกรดสี่นะครับ แต่ตัวเองไม่อ่านหนังสือเป็นการไม่ใช่การขอเป็นการบังคับพระเจ้าซึ่งพระเจ้าไม่ทำตามใจพี่น้องแน่นอนฉะนั้น อุปสรรคประการนี้จึงสำคัญมากเราต้องขอ ไม่ใช่เพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาของเราเองและไม่ขอสิ่งที่มันขัดแย้งกับพระลักษณะของพระองค์ ในหนังสือมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบนะครับพระเยซูสอนสาวกอธิษฐานบอกว่าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ใช่ไหมครับให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ แผ่นดินสวรรค์เป็นอย่างไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้นด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ในมัทธิวบทที่หกพระเยซูกำลังบอกสาวกว่าเวลาอธิษฐานเนี่ยให้อธิษฐานคิดถึงแผ่นดินของพระเจ้าคือคิดถึงคนที่ยังไม่เชื่อ ผมก็เลยตั้งชื่อหัวข้อว่าลองขอเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นดูบ้าง ขอแต่เพื่อตัวเองบางทีพระเจ้าไม่ตอบเลยนะ พระเยซูเลยสอนสาวกให้อธิษฐานเนี่ยให้แผ่นดินพระเจ้ามาตั้งอยู่ขอเพื่อคนอื่นบ้าง บางทีพี่น้องมาศุกร์อธิษฐานนะครับแล้วก็ สมัยก่อนไม่ใช่พี่น้องผมก็เป็น เวลาที่ผู้นำประชุมขึ้นมานำอธิษฐานนะครับโอเคเอาละวันนี้เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับ เราจะอธิษฐานเรื่องซื้อที่ดินนะครับ คนอธิษฐานก็อธิษฐานยาวนะอธิษฐานยาวผมก็หลับตาปีเลย แล้วก็ คิดถึงที่ดินเหมือนกันแต่เป็นที่ดินของตัวเองนะไม่ใช่ที่ดินของโบสถ์ <laughs> แต่ผู้นำอธิษฐานที่กำลังอธิษฐานเผื่อที่ดินของโบสถ์ให้ให้สร้างโบสถ์ใหม่แต่ใจผมมันไปถึงที่ดินบ้านตัวเองอยากได้ที่ดินมากโอ้พระองค์เจ้าค่ะลูกก็อยากมีที่ดิน มาโบสถ์เหมือนกันกับทุกคนเลยนะแต่ขอเพื่อตัวเอง พระเจ้าอาจจะไม่ฟัง ถ้าเราไม่มีท่าทีขอเพื่อคนอื่น ฉะนั้น อันนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งก็ได้ที่พระเจ้าไม่ตอบเราลองคิดถึงคนอื่นดูบ้างลองคิดถึงประโยชน์ของส่วนรวมดูบ้างประการที่สามนะครับ อุปสรรคประการต่อมาที่ บางครั้งพระเจ้าไม่ตอบเราก็คือว่าความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น ไม่ถูกต้อง ถ้าผมจะบอกว่าข้อหนึ่งใช่ไหมครับบาปที่ยังไม่กลับใจอันนั้นแปลว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นกับพระเจ้าไม่ถูกต้องประการที่สามก็คือความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นไม่ถูกต้อง ในหนังสือมัทธิวบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสามและข้อที่ยี่สิบสี่ พระเยซูตรัสเองนะครับนี่เป็นพระดำรัสของพระเยซูพระองค์ตรัสว่าเหตุฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชา มาถึงแท่นบูชาแล้วและระลึกขึ้นได้ว่าพี่น้อง มีเหตุ ขัดเคืองข้อใดข้อใดกับท่าน และจงวางเครื่องบูชาไว้ที่แท่นบูชากลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อนแล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่านจงปรองดองกับคู่ความโดยเร็วในขณะที่พากันไปที่ศาลเกรงว่าคู่ความนั้นจะอายัดท่านไว้กับผู้พิพากษาและผู้พิพากษาจะมอบท่านไว้กับผู้คุมและท่านจะถูกคุมขังไว้ในเรือนจำพระเยซูสอนเราว่าเวลาที่เรา เข้าเฝ้าพระเจ้า เตรียมเพลงนมัสการไว้อย่างเพราะเลยเตรียมเครื่องบูชาไว้เตรียมเพลงนมัสการแล้วก็เตรียมหัวข้ออธิษฐานไว้หนึ่งสองสามสี่จะไปอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ยมาถึงโบสถ์มาถึงศุกร์อธิษฐานแล้ว ปรากฏว่ากำลังจะเอ่ยปากขอกับพระเจ้านั้น คิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ยยังไม่คืนดีกับคนนี้ ยังทะเลาะกันอยู่เลย พระคัมภีร์สอนเราว่าไม่ใช่สอนนะสั่ง สั่งแล้วว่าจงวางเครื่องบูชานั้นลงเพลงนมัสการที่เตรียมมาเก็บไว้ก่อน คำอธิษฐานที่จดมาพับไว้ใส่กระเป๋าก่อน คืนดีกับคนที่เป็นความกันก่อน เพื่อพระเจ้าจะฟังท่านอาเมนไหมครับ เพื่อพระเจ้าจะฟังท่านถ้ามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกับใครพระเยซูสอนเราว่าให้ กลับไปคืนดีกับเขาก่อนแล้วก็พระคัมภีร์ในยากอบบทที่ห้าข้อสิบหก ข้อที่ผมอ่านไปตอนต้นใช่ไหมครับ บอกว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล และข้อความก่อนหน้านี้พระพระคัมภีร์ยากอบบอกว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเพื่อกันและกัน ทำไมพระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ พระคัมภีร์กำลังบอกว่า <coughs> คำอธิษฐานของพี่น้องจะไม่เกิดผลถ้าพี่น้องยังไม่สารภาพบาปต่อกันและกันก่อน พี่น้องคิดว่าสารภาพนี่ผมสารภาพกับพระเจ้าแล้วจบแล้ว จบ <laughs> จบแล้วนะผมกับพระเจ้าดีกันแล้วเราขอพระเจ้าได้แต่ไม่พระเจ้าเอาเอาเอาคนข้างๆพี่น้องด้วยถ้าพี่น้องยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องกับข้างๆพี่น้องพระเจ้าก็ไม่ตอบพี่น้องเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับฉะนั้นพี่น้องต้องจัดการเรื่องนี้ เวลาที่มีข้อขุ่นเคืองใจกับใครพี่น้องต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาอธิษฐานกับพระเจ้า ประการสุดท้ายนะครับที่เป็นอุปสรรคขัดขวางเรา ไม่ให้คำอธิษฐานของเราเกิดผลได้ก็คือว่า เป็นความย่อท้อของตัวเราเองที่อธิษฐาน กับพระเจ้า หนังสือพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่สั้นและจำง่ายที่สุดก็คือหนังสือหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดนะครับ พี่น้องจำไปท่องก็ได้พระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ สั้นไหมครับจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ เรื่องนี้ทำให้ หลายๆครั้งเราไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้าเพราะว่าเราเลิกไปซะก่อน แล้วเลิกเราเลิกไปกลางคัน พี่น้องครับบางครั้งพระคัมภีร์ก็สอนเราว่า เวลาอธิษฐานอย่าพูดเยอะใช่ไหมอย่าพูดเยอะอย่าพูดพล่อยๆอย่าพูดซ้ำซาก อันนั้นพระเยซูกำลังสอนเปรียบเทียบพวกฟาริสีที่ พูดแต่จากปากใจเขาไม่ได้ขึ้นกับพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกันพระคัมภีร์ก็สอนเราว่าจงอธิษฐานตลอดเรื่อยๆอย่าหยุดเยอะๆขอพระเจ้าตื้อพระเจ้า อาเมนไหมครับคำอธิษฐานของเราไม่ควรจะเป็นขอครั้งเดียวไม่ได้แล้วเราก็เลิกเลย พี่น้องต้องวิงวอนกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ข้อแนะนำสุดท้ายที่อยากจะบอกกับพี่น้องก็คือว่าพี่น้องให้รอคอยพระเจ้าด้วย คำอธิษฐานบางครั้งก็ใช้เวลาที่พระเจ้าจะตอบ ไม่ได้แปลว่าพระเจ้าทำงานช้านะครับแต่แปลว่าพระเจ้ามีเวลาของพระองค์ ผมอยากจะจบด้วยข้อความที่ริกวอเรน กล่าวไว้นะครับ ริกวอเรนพูดว่าอย่างนี้ ริกวอเรนเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักร ที่ แซดเดิลแบ็กนะครับเป็นคริสตจักรที่อเมริกา ท่านกล่าวว่าเมื่อคำอธิษฐานไม่ถูกต้อง พระเจ้าตอบว่าไม่ได้ เมื่อขอไม่ถูกพระเจ้าจะตอบว่าไม่ได้ เมื่อขอไม่ถูกเวลาพระเจ้าจะตอบว่าช้าก่อน ถูกนะขอถูกนะแต่ว่ามันยังไม่ถูกเวลาพระเจ้าจะตอบว่าเดี๋ยวก่อนช้าก่อน เมื่อคุณมีท่าทีที่ผิดพระเจ้าจะตอบว่าจงเติบโต ขอเพื่อตัวเองเนี่ยนะพระเจ้าบอกจงเติบโตพระเจ้ายังไม่ให้เหมือนกัน แต่เมื่อคำทูลขอนั้นถูกต้อง ถูกเวลาและคุณพร้อมพระเจ้าจะตอบว่า yes พระเจ้าจะตอบว่าได้เลยนะครับอาเมนไหมครับฉะนั้นเราต้องทบทวนตัวเองหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทีแล้วก็เวลาแล้วก็การขอที่ถูกต้องด้วยนะครับ เราคุยกันเรื่องอุปสรรคไปแล้วใช่ไหมครับผมมีข้อแนะนำสุดท้ายจริงๆอ่ะหกประการที่นี่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไว้ในจอผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ เเมื่อกี้เราคุยเรื่องอุปสรรคตอนนี้เป็นคำแนะนำว่าอธิษฐานยังไงให้ตรงเป้านะครับค่ำคืนนี้เราก็จะมาอธิษฐานด้วยกันอันนี้เป็นคำอธิษฐานจากศิษยาภิบาลเดวิดแมสนะครับก็ ท่านบอกว่าแนะนำ เพื่อให้แน่ใจว่าคำอธิษฐานของท่านจะเข้าเป้าแน่นอนนะครับ ประการที่หนึ่งจริงๆแล้วฉันต้องการอะไรฉันพูดอย่างเจาะจงหรือไม่หรือฉันพูดไปเรื่อยเปื่อยโดยไม่มีจุดหมายอะไรเจาะจงเลยบางครั้งพี่น้องอธิษฐานไปพร่ำเพรื่อเรื่อยเปื่อยแล้วก็ไม่เจาะจงพี่น้องต้อง ถามตัวเองว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเรามาอธิษฐานคืนนี้เราอยากได้อะไรกันแน่ เรามาขออะไรพระเจ้ากันแน่ประการที่สองพระเจ้าประทานสิ่งที่ขอได้หรือไม่มันขัดต่อพระลักษณะของพระเจ้าที่จะประทานสิ่งนั้นหรือไม่อย่างที่พูดไปนะครับ พระเจ้าให้ในสิ่งที่ขัดแย้งกับพระลักษณะพระองค์ไม่ได้พี่น้องไม่อ่านหนังสือแต่ไปขอเกรดสี่พี่น้องขอไม่ได้นะครับข้อที่สามฉันทำส่วนของฉันหรือยังหรือฉันอธิษฐานให้น้ำหนักลดแต่ยังควบคุมอาหารอยู่นะครับพี่น้องเวลาอธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้องมีส่วนที่ต้องทำด้วยนะครับอาเมนไหมครับ พี่น้องโอ้พระองค์เจ้าข้าขอให้คนที่จังที่อำเภอนี้เชื่อนะครับแต่พี่น้องไม่ได้ลงไปประกาศที่นั่นเลย <laughs> คนที่นั่นก็ไม่มีทางได้เชื่อพระเจ้าได้นะครับพี่น้องต้องทำส่วนของพี่น้องด้วย ข้อที่สี่นะครับความสัมพันธ์ของฉันกับพระเจ้าเป็นอย่างไรเรายังดีกันอยู่ไหมเหมือนที่ผม พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นนั่นคือเรามีบาปที่ยังไม่ได้สารภาพหรือเปล่านะครับข้อที่ห้าใครจะได้รับเกียรติใครจะได้รับเกียรติหากพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ฉันขอฉันสนใจสิ่งที่พระเจ้าสนใจหรือไม่ นี่ข้อนี้ก็สำคัญบางทีเราขอเนี่ยสุดท้ายแล้วเราขอเพื่อตัวเองหรือเปล่า บางที ไม่ใช่คนทั่วไปนะบางทีนักเทศหรือว่าผู้รับใช้พระเจ้าเองก็อาจจะขอเพื่อตัวเอง พี่น้องก็อธิษฐานบอกว่าพระองค์เจ้าข้าขอให้ เกิดผู้เชื่อในจังหวัดนี้ขอให้เปิดโบสถ์ที่นี่ได้สิบโบสถ์ ถามลึกๆแล้วเนี่ยสิบโบสถ์เนี่ยเปิดเพื่ออะไร ลึกๆเราเราทะนงตนเราบอกว่า เปิดเพื่อฉันจะได้ชื่อว่าฉันเป็นคนที่ประกาศแล้วมีโบสถ์เกิดขึ้นสิบโบสถ์ พี่น้องต้องถามตัวเองว่าเวลาที่เราอธิษฐานเนี่ยใครได้รับเกียรติพระเจ้าหรือเราเอง นะครับสุดท้ายนะครับบอกว่า ฉันอยากได้ฉันอยากได้สิ่งที่ขอจริงๆหรือไม่ ฉันอยากได้สิ่งที่ขอจริงๆหรือไม่บางคนบอกว่าพระองค์เจ้าค่ะขอให้คืนดีกับแฟนนะครับ ลึกๆในใจก็ไม่จริงก็ไม่อยากคืนดี ถามตัวเองก่อนว่าถ้าคืนดีกับแฟนนี่จะเอายังไงต่อนะ <laughs> ถามตัวเองก่อน อยากได้สิ่งที่ขอจริงๆหรือไม่นี่นี่คือข้อแนะนำของเดวิดแมนนะครับเจ็ดประการด้วยกันนะครับก็ขอเราอธิษฐานด้วยกันนะครับในค่ำคืนนี้สี่ประการนี้ข้อใดที่เป็นอุปสรรคขัดขวางคำอธิษฐานของเราอยู่ขอให้เราจัดการให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะอธิษฐานกับพระองค์ครับ ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่มาถึงเราทั้งหลายในค่ำคืนนี้ พระองค์เจ้าข้าเราเป็นคนบาปที่ ห่างเหินจากพระเจ้า แต่พระองค์ทรงไถ่เรามาโดยพระโลหิตประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ข้าพระองค์มายืนอยู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้า ถูกเรียกว่าเป็นผู้ชอบธรรมไม่ใช่โดยกำลังของเราเองแต่ว่าโดยพระคุณของพระองค์เอง ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษและขอพระองค์ทรงนำเราเข้าใกล้เบื้องพระพักตร์ของพระองค์ให้คำอธิษฐานของเราไม่ถูกขัดขวางโดยสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยทั้งสี่ประการนี้พระองค์เจ้าค่ะแต่ให้คำอธิษฐานนี้ตรงพระทัยของพระองค์ให้คำอธิษฐานนี้ตรงเป้าหมายที่เราคิดวาดหวังไว้และให้คำอธิษฐานของเรานี้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสดับฟังเราและสถิตกับเราทุกคนไม่ว่าอยู่ที่ประชุมแห่งนี้หรือว่ารับชมอยู่ที่ทางบ้านด้วยเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ